สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆ ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 07 นาฬิกา 6 นาทีครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันพุธที่ 29 เดือนตุลาคม 2568 ครับ ใกล้จะหมดเดือนตุลาคมไปแล้วครับ แต่ว่าลมหนาวก็ยังไม่มาเต็มที่ครับ แค่เย็นๆ วันนี้ผมก็เหงื่อชุ่มครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ได้ออกแรงครับ มาทำท่าทำทางขุดเสาไว้ก่อนครับ จะวางตาข่ายเอาไว้กันไก่ครับ วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ ท้องฟ้าหลัวๆ ครับ อาจจะมีฝนโปรยลงมา แต่ว่าก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ บางทีอาจจะไม่ตกก็ได้ครับ อาจจะครึ้ม แล้วก็อากาศเย็นๆ แค่นั้น ไก่ก็อยู่ในเล้าครับ พ่อโจน ส่วนแม่กุมภาก็ตั้งหน้าตั้งตาฟักไข่ครับ บริเวณไซต์งานผมครับ ที่ทำเมื่อเช้านะครับ ทำแบบรีบๆ ครับ ส่วนน้องเมย์ก็กินข้าวเปลือกเหมือนเดิมแล้วนะครับ กระจัดกระจาย นี่ครับผมมาขุดหลุมคร่าวๆไว้ก่อนครับ หลุมนี้ทำมาร์คทำเครื่องหมายไว้ก่อนครับ ส่วนตรงนู้นขุดเสร็จไปแล้วครับ ก็ฝังไว้ตรงแนวเขตครับ ตรงที่รกๆนี่แหละครับ ก็ฝังแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ตั้งฉากตั้งมุมอะไรทั้งนั้นเลยครับ ก็กะๆเล็งๆเอาครับ เสาผม เสาหน้าเลย หน้า 4 หรือว่าหน้า 3 ไม่แน่ใจครับ เป็นเสารั้วหน้า 3 ครับ 3 นิ้วครับ ไม่ใหญ่มากครับ เพราะว่าไม่ได้รับแรงอะไรครับ แค่เอามาขึงตะข่ายสูง 2 เมตร ผมฝังลงไปประมาณ 40 เซน 50 เซนครับ ประมาณนี้ครับ ก็อยู่ตรงข้างต้นข่าครับ มองแทบไม่เห็นครับ <laughs> ก็จะฝังไว้แนวนี้ครับ ล้อมตะข่ายไว้แนวนี้ครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเลิกงานมาก็มืดครับ แวะซื้ออาหารไก่ครับ กว่าจะถึงบ้านก็ 6 โมงเย็นครับ ก็มืดนะครับ ผมก็มาจัดแจง ดูพื้นที่เลยครับ ดูที่ไว้ที่จะกั้นตรงไหน ตอนแรกว่าจะล้อมเอาเฉพาะตรงสวนครับ แต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่สวยครับ ไม่เป็นสัดเป็นส่วน พื้นที่มันจะดูรกๆครับ ก็เลยมาวางแนวนี้ดีกว่าครับ ก็คือกั้น ก็เมื่อวานก็มาฝังเสาไม้ไผ่ไปครับ ทำคร่าวๆไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ล้มไปเรียบร้อยครับ ถอนขึ้นครับ <laughs> แค่มาวางแนวไว้เฉยๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็ฝังเสาปูน ก็ฝังเสาแนวเสาก็ผ่านสุ่มน้องเมย์ครับ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็จะวกมาตามแนวนี้ครับ ข้างต้นพริกไทยครับ มาฝังไว้ตรงนี้อีกหนึ่งเสาครับ ตรงใต้ซุ้มหม่อนครับ ตรงนี้ก็จะกั้นไม่ให้ไก่ออกมาครับ กั้นจนปิดจนถึงนี่นะครับ ก็ทำเป็นโซนตรงนู้นครับ ให้เป็นเวิ้งให้ไก่เขาวิ่งเล่นครับ คือไม่ให้เข้าข้ามมาทางฝั่งหมุนกันครับ <laughs> ทางฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่เป็นสวนปลูกผักเล็กๆครับ เพราะว่ามีปัญหาเยอะครับ เขาชอบมาเขี่ยครับ พอเปิดกรงเขาก็จะวิ่งมาเข้าสวนครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ ชอบที่กว้างๆไม่ไปครับ ชอบมาอยู่ที่สวนตรงนี้ครับ คุ้ยเขี่ยแล้วก็จิกผักจนผักไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็จะเป็นแนวนี้ครับ หลังจากที่สวนหย่อมติดกับสวนหย่อมครับ ก็จะทาบเป็นแนวมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นโซนมาแนวนี้ครับ ตรงนี้ก็จะทางเดินตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูครับ ทางฝังเสาตรงนี้สองต้นครับ หนึ่ง สอง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องย้ายสุ่มน้องเมย์ครับ เดี๋ยวทำเสร็จก็ต้องย้าย ให้เขาย้ายบ้านครับ หาที่เหมาะๆ อาจจะทำเล้าให้ใหม่ครับ ประมาณนี้ครับ ไก่ก็จะอยู่โซนนี้ครับ โซนที่เล้าที่บ้านเขานี่แหละครับ เข้าไปข้างในครับ ที่เป็นสวนที่เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ก็จะไม่ค่อยกระทบกับเราเท่าไหร่ครับ ให้เขาคุ้ยเขี่ยได้เต็มที่ครับ ส่วนด้านข้างก็ค่อยๆ ล้อม ค่อยๆ ปิดไปครับ ค่อยๆ ทำไปทีละขั้นตอนทีละนิดทีละหน่อยครับ ตามเวลาของเราที่มีครับ ผมทำสวนก็ค่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยครับ เพื่อให้เข้าที่ครับ ทำรอเวลาตัวเอง ไม่ได้ทำงาน กว่าจะรอให้เกษียณมาก็คงไม่มีแรงทำครับ ก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ครับ ที่ยังพอมีแรงครับ พอเราตกงานมาเรียบร้อยก็จะได้มานั่งดู นั่งชม แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดๆ หน่อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะประมาณนี้ครับ ในความคิดของผมครับ ถ้าคิดว่าจะมาทำเอาเลยตอนที่เราแก่จนจะไม่มีแรง มันก็จะทำอะไรไม่ได้ครับ ก็คงได้แต่นั่งมองครับ ตอนนี้ผักก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ เอาตาข่ายพลาสติกมาขึงไว้ครับ มาปิดไว้ครับ กันไก่ครับ เหลือแค่นี้เอง สองล้อยางรถยนต์ครับ พอที่จะมีแววหน่อย นอกนั้นก็รื้อไปเกลี้ยงแล้วครับ <laughs> วันนั้นผมก็มาเจาะรู เจาะรูได้สองรูแค่นั้นแหละครับ เจาะตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้ระบายน้ำครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อครับ ต้องทำทั้งหมดนี่แหละครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆ ตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆ ก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ